มันน่ารักเบอร์นี้เลยเหรอทุกคน
คนนี้
เออใช่ใช่
คนนี้
คนนี้แหละ สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา SeaSunSand ช่วง Reaction เย้
วันนี้เรามา Reaction TXT นะคะ
ใช่ใช่ที่เป็น teaser เนาะ Crown
เดี๋ยวเราจะรีทั้งสอง teaser เลยเนาะอันเดียวกัน
ใช่ อือหือ โอเค เริ่มค่ะ
เหมือนหนังอะ ดี teaser แบบ อุ้ย
นี่ teaser แรกหรือเปล่าเนี่ย
นี่หนูชอบคนนี้
ตายละ
ยูจิน
หนิงไข่หนูอยู่ไหนอะ
ยัง
หนิงไข่หนูเลยไปไหนแล้วอะ
อุ้
อุ้ยตายแล้ว
ย
มันน่ารักเบอร์นี้เลยเหรอทุกคนต้องน่ารักเบอร์นี้เลยเหรอไม่ตายแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งใครเรื่องผมสี
สีบอลบอลไหม อะไรคือมองไม่ทันทุกคนเราไปดู
เอา
TXT นะคะเป็น Crown Teaser ที่2เริ่ม ภารกิจหาเมนก่อน <laughs> ขอหาเมนแป๊บ
นี่ คนนี้
เออใช่ใช่
คนนี้
คนนี้แหละ คนเมื่อกี้แหละดีใจใช่คนนี้แหละ
คนเสื้อเหลือ
ใช่ชุดเหลือง
ง
ว้ายจำได้แล้ว ว้าย
หนูคิดว่าเพลงนี้พอนะ
อืม
หนูจะบอกว่าพี่ยันจุนหนูจำหน้าง่าย
อ่ะเริ่มดูใหม่นะคะอีกสักรอบ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวไปดูใหม่เดี๋ยวไปดูใหม่อีกเอ๊ะทุกคนเอ๊ะนี่มันไม่ใช่แล้วเอ๊ะ
พูดชื่อผิดไปผิดมาหมดเลยเราเนี่ย
ไม่
นี่
น่ารัก ว้ายชอบเด็กน่ารัก ว้ายชอบบอยกรุ๊ปน่ารักจริงๆทุกคน
อุ้ย
ว้าย ตายแล้วเพลงดี
โอ้ ยแขนจะฉีกก็บอกว่าเก๊ขนาดนี้นะ
เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยเพลงดีทุกคน จบไปแล้วกับ2 teaser ที่เรา react คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือหาสาระในที่หาในพวกเราไม่ได้เลย คือเพลงเนี้ยมันดูติดหูเนาะแค่ฟังแบบ แล้วก็ เขาไม่ มันไม่ถึงกับว่าเป็นแรปขนาดนั้นแบบว่าแบบ
ไม่วงนี้คือ Flower Boy ที่แท้ทรู
ก็รู้แล้วแต่แบบ
เป็น cute concept คอนเซปต์ต้องแบบ teen cutie boy
ไม่ ได้แบบ dark ไม่ได้แบบ
teen cute boy
girl girl girl
เฮ้ยชอบเอาจริงๆพูดตรงๆเลยคือชอบผู้ชายที่เป็น สายแบบน่ารัก พูดจริงๆเลยคือชอบเพลงสายน่ารักจริงๆเฮ้ยคือเพลงน่าจะติดหูเพลงน่าจะดีเลยอะสดใสอะสดใส I love it I love this song already
แต่ก็ยังแต่หนูคิดว่าก็ยังคงสไตล์ของค่าย Big Hit ก็คือ เป็น
แต่คือรู้สึก คือเรา
dance อยู่นะมี dance อยู่นะ
คือเรา รู้แค่ว่า BTS เป็นยังไงเพราะว่าเราเคยเห็นแค่ BTS ไงที่อยู่ใน Big Hit
มีแค่วงเดียวเออ
ใช่เออซึ่งเราก็ยังไม่เคยรู้เลยว่า Big Hit เออแบบหรือสไตล์ค่าย Big Hit จะเป็นแบบไหนเนาะแต่รู้สึกว่าเพลงต้องแบบ ต้องคุณภาพอยู่แล้วอะ
ใช่
รู้สึกแค่นั้น
การันตีอ่ะรู้สึกว่าแบบ
ทุกคน ยองจุนซูบินหนิงไคแทฮยอนบอมคิว เราเจอกัน วันนี้เราไปก่อนค่ะก็ ถ้าใครอยากให้ reaction อะไรนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์แล้วกด subscribe เราด้วยนะคะ
ไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ